ออกมาย่างเบิงทางบ้านเพิ่นครับ หมู่บ้าน โคกสว่าง ตำบลเพทายอำเภอท่าอุเทน มันจะติดมาทาง ไอ ทางอย่างบ้านแพงครับอำเภอบ้านแพงอำเภอสุดท้ายแล้วก็จะไปบึงกาฬ ขับรถจากกาฬสินธุ์ ไปบ้านแพงนะครับ ซ้ำๆกับขับรถไปพุ่นนี้ครับ จังหวัดสระบุรีหรือเฉียดกรุงเทพ เฉียดกรุงเทพ วัดป่าเทพสิทธาจารย์ผมใช้กล้องหลังนะครับเบิง <laughs> เป็น ตัวหนังสือกลับกัน หน้าวัดนะครับ หน้าวัด กับมีเพิ่นเฮ็ดเป็นประตูสแตนเลสไว้พอดีประตูเสียเพิ่นก็เลยบ่ได้ใส่เพิ่นว่ามันบ่มีขี้ขโมยอิหยังเพิ่นก็เลยบ่ได้ เอากำแพงกันมาครับเพราะมีนะครับ มีกำแพงล้อมรอบเบิดวัดเลยครับวัดนี้เนื้อที่40ไร่ หลวงปู่เทพสิทธาจารย์เพิ่นเป็นพระ ลูกศิษย์ของหลวงปู่มั่น2องค์นะครับอยู่นี่ พระอาจารย์มันบอก2องค์ท่านหลวงปู่มั่นทั้ง2องค์แต่พระอาจารย์สูนี่เพิ่นรุ่นเดียวกับผมเนาะ เพิ่นรุ่นเดียวกับผมเพิ่นบ่ทันหลวงปู่เทพสิทธาจารย์เบิ่งเว้าครับพี่น้องเว้า พูดนะครับควันออก <laughs> ควันออก อันนี้บ้านโคกสว่างครับเป็นบ้านนะครับบ่ไกลครับ บ่ไกลจากวัดบ่ไกลจากหมู่บ้านแต่ว่าเข้าไปทั้งพุ่นนะครับหมู่บ้าน เยอะอยู่ครับหมู่บ้านหลาย นี่ก็ทางลงทงลงหน้าเพิ่นครับเมื่อวานนี้ก็มาสำรวจ วันนี้มาถึงพี่ก็4 โมงกว่าก็ได้สนทนาธรรมกับพระอาจารย์เพิ่นสักพักหนึงพอละครับจนฮอดทุ่มหนึง เพิ่นก็สิรีบนั่งกับสมาธิเพิ่นก็สอนวิธีการนั่งสมาธิให้แต่ว่าก็ได้จากเพิ่นมาก่อนหน้านี้ก็พอสมควรแล้วล่ะเพิ่นก็เลยมาทบทวนให้ใหม่ ทบทวนเรื่องสมาธิเมื่อคืนนี้ก็นั่งสมาธินั่งไปนั่งมานั่งบ่ไหวหนาว หนาวถึงสิมีเสื้อหนาวบางทีหลายๆก็นั่งบ่ได้เลยครับมันหนาวเพิ่นว่าพระอาจารย์ช่วงนี้เพิ่นก็ พัก การปฏิบัติไว้ก่อนเพิ่นบอกว่ามันหนาวอีหลี บางที ร่างกายสังขารเรารับบ่ไหวเราก็ไปฝืนมันก็เป็นการทรมานสังขารมันว่า ผมยอมรับพระสายหลวงปู่มั่นครับที่เพิ่นเดินธุดงค์สมัยก่อนมีแต่สังฆาติจีวร แล้วก็ผ้าอาบน้ำ นะครับแล้วก็อังสะ แล้วก็มีหมวกมีอีหยังที่เพิ่นไว้กันหนาวแค่ชิ้นสองชิ้นเองเนี่ยเพิ่นเดินธุดงค์กลางป่าลึกหนาวนี่ทรมานครับเพิ่นเว้าให้ฟังเนาะพระสมัยเมื่อปี ปลายปี 2400 มาหาต้นปี 2500 นะที่พระอาจารย์เพิ่นเล่าสู่ฟังเนี่ยก็ถือว่าสมัยนั้นเนี่ยสุดยอดด้วยกันโอเคนะครับ เช้านี้เดี๋ยวผมจบการรีวิวคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับสวัสดีครับหลวงปู่เทพเทพรังสีทางด้านนี้นะครับหลวงปู่เทพเทพรังสี นี่หลวงปู่ชอบทานสโม พระหลวงปู่ฟั่น อันนี้ก็คือ พระครูบุญธรรมกรธรรมาภรณ์นะครับองค์นี้แหละครับที่รอไปทางด้านโน้นนะครับท่านเป็น ศิษย์หลวงปู่มั่นองค์นี้ท่านหลวงปู่มั่นที่พระอาจารย์พูดให้ฟัง นี่หลวงตามหาบัวที่องค์นี้ลืมถามพระอาจารย์ นะครับ นี่ครับ ที่นั่ง กับพระสายปฏิบัติท่านจะนี่ครับที่ให้ญาติโยมมา ที่นั่งท่านจะจัดเรียบง่ายนะครับ ครับ นี่หลวงปู่สานี่หลวงปู่จูมหลวงปู่จูมนี่คือองค์นี้นะครับหลวงปู่จูมนี้ จะบวชพระสายปฏิบัติของหลวงปู่มั่นที่นั่งอยู่ตรงนี้นะครับ เกือบ ทั้งหมดก็ว่าได้นะครับ อันนี้ก็หลวงปู่ล่าองค์นี้ครับหลวงปู่ล่าอันนี้หลวงปู่สาร อันนี้สายปฏิบัติของหลวงปู่มั่นจริงๆนะครับ นี่ครับรูปหล่อของท่านเจ้าวาดเมื่อกี้นี้ที่ท่านมาเป็นผู้ก่อตั้งวัดท่านหลวงปู่มั่น นะครับที่พระอาจารย์พูดให้ฟังท่านเป็นผู้ก่อตั้งวัดนี้ นะครับคือเมื่อกี้นี้ถ่ายคลิปนี้ไปแล้วครับถ่ายให้ดูอีกครั้งหนึ่งอันนี้หลวงปู่ ทางด้านนี้ก็คือหลวงปู่เสา หลวงปู่มั่น หลวงปู่ทางด้านนี้ถ้า จำไม่ได้ครับ จำไม่ได้จริงๆเดี๋ยวจะได้ถามพระอาจารย์ศูนย์เนี่ย นี่ครับคือที่นี้ก็มีตรงนี้แหละครับที่เป็นจุด ที่เป็นศาลาที่ใหญ่แต่สร้างมา ตั้งแต่ปี 2517 ครับแต่นี้บูรณะใหม่นะครับ นี่บูรณะใหม่ยกพื้นขึ้นพระอาจารย์ท่านพูดให้ฟัง นะครับโอเคนะครับเดี๋ยวจะไปรับบาตรพระอาจารย์ก่อนพระอาจารย์ออกไปละก็ เช้านี้ก็จบการรีวิวคลิปนี้ไว้เท่านี้ก่อนนะครับ
อยู่สีรถหันตะเมินกองยกเงยเอาเงี้ยลงหัน
ครับ
อยู่สีขา
ไทยหลังครั้งไม่ให้เทวามาเหมือนกัน <laughs> นี่ครับเป็นตี ระฆังไม้ครับเมื่อกี้นี้ ก็จะออกบิณฑบาต อันนี้เป็นศาลารุ่นเก่านะครับรุ่นเก่าเห็นพระอาจารย์บอกว่าสร้างในปี 2517 นะครับสมัยเป็นเด็กน้อยอยู่พุ่นละ เป็นหลังคาไม้นะครับที่เป็นหลังคาไม้นี่เพิ่นมาต่อเสริมเวลาฝนตกนะครับบ่ให้ฝนสาดเข้าไป พระอาจารย์มันก็บิณฑบาตเราเดี๋ยวสิไปรอรับเพิ่นบิณฑบาตเดี๋ยวมันเป็นเด็กวัดจากมือกันวันนี้ <laughs> <laughs> เมื่อกี้นี่ 6 โมงกว่ากะยังมืด บัดนี้เริ่มแจ้งออกแล้วครับ 6 โมง 40 นี่ครับ มันเป็นวัดป่าอีหลีครับ วัดป่าจริงๆ <coughs> อันนี้กุฏิพระอาจารย์เพิ่นจะอยู่นะครับ กุฏิพระอาจารย์นะครับ เพิ่นก็เขียนคำกลอนไว้นำต้นไม้ดี จงคิดก่อนทุกคำที่พูด แต่ไม่ต้องพูดทุกคำที่คิด ก็แม่นความเพิ่นเว้าแล้วครับ คืออย่างพระพุทธเจ้าเพิ่นบอกว่าเนี่ยครับ วาจาเนี่ยครับ มันฆ่าคนโดยที่บ่มีบาดแผลครับ ตรอมใจครับ มันฆ่าคนจนตรอมใจได้ มิฉะนั้นแล้วเฮาสิเว้าสิว่าหยังกันให้ไผนะครับ ก็ต้องระวังเรื่องคำเว้านิดนึงนะครับ ก็เลยมา นี่ครับกุฏิพระอาจารย์เห็นบ่ เพิ่นเป็นกุฏิไม้พะนิงหนาวครับ เพิ่นให้ผมอยู่กุฏิปูน นี่ครับ เพิ่นเป็นสายปฏิบัตินี่ครับ ลูกศิษย์ของหลวงปู่มั่นนะครับ มาเบิ่งทางจงกรมของเพิ่นครับ นะครับ ทางจงกรม เดินจงกรม อันนี้ผมบ่กล้าขึ้นไปเหยียบเลยครับ ถ้าเฮาบ่บวชพระอยู่ไปเหยียบของเพิ่นนะครับ ถ้าบ่ได้ไป แต่ทุกคนอาจสิรู้ดีนะครับว่าเพิ่น พระอาจารย์มันบอกว่าอยู่ประมาณ 20 เมตร เพิ่นว่าช่วงนี้เดินบ่ได้ มันหนาวครับ กลางคืนนี้จะหนาวนะครับ หนาวเลยเยือกเลยนะครับ กลางคืน ทางด้านนู้น ทางจงกรมเพิ่นสิเฮ็ดเป็นมุงขึ้นให้โยมย่างครับ เวลาโยมมาฝึกกรรมฐานนะครับ พระอาจารย์ เข้าไปข้างในก็มีกุฏิ มีหยังอีกพุ้นนะครับ เข้าไปข้างในมีที่จอดรถ มีหยังหลายอย่าง ครับ ก็เอามาฝากพี่น้องนะครับเนาะ